นับแต่โบราณกาลชาวจีนได้มอบน่านฟ้าทั้งสี่ทิศให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของสัตว์เทพเจ้าทั้งสี่ เพื่อเป็นตัวแทนแห่งศาสตร์ฮวงจุ้ยในฐานะเทพเจ้าผู้พิทักษ์ตำหนักและสิ่งปลูกสร้างในวังหลวง ด้านซ้ายมือมังกรเขียวชาวจีนโบราณถือว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์มังกรจึงกลายเป็นตัวแทนของผู้ที่มีเชื้อสายจีนทั้งมวล ด้านขวามือเสือขาวเสือขาวเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าทั้งมวลเป็นตัวแทนของอำนาจบารมีเป็นเทพเจ้าแห่งศึกสงครามและการล่าสังหาร ด้านหน้าหงแดง หงแดงเป็นเจ้าแห่งปักษาและเป็นสัตว์มงคลของจีนมาแต่โบราณจึงเป็นตัวแทนแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง ด้านหลังเต่าดำ เต่าดำได้รับการขนานนามให้เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำอีกทั้งยังมีอายุยืนยาวจึงเป็นสัญลักษณ์แทนการมีอายุวัฒนะ ชัยภูมิฮวงจุ้ยดีแสกีให้บรรพชน ช่วยเสริมพลังบารมีลูกหลานร่ำรวยห้าชั่วอายุคน อนุสรณ์สถานสุขนิรันดร์ลำอีซู อนุสรณ์สถานแห่งความทรงจำแด่บรรพชนผู้ล่วงลับให้ได้พักอย่างเป็นสุขบนเนื้อที่กว่า300ไร่โอบล้อมด้วยธรรมชาติแห่งขุนเขาและสายน้ำตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยในตำแหน่งสัตว์เทพเจ้าทั้งสี่ อนุสรณ์สถานสุขนิรันดร์ลำอีซูตำบลหนองรีอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้อง โทรจองสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ที่บริษัทโตว่องไวจำกัดโทร 0818586123 โดยดร.ไพศาลว่องไวกลยุทธ์